สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีก1คันนะครับสภาพสวยเกรด A เลยครับกับนิสสัน5ประตูแฮชแบ็ก5ประตู Nissan Tiida นะครับปี 2008 มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับสีขาวตัวหายากเลยครับสำหรับสีนี้ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับสีสวยเต็มสภาพดีมากๆครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้ 120,000 กิโลเมตรครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาสอบถามขอคลิปขอรูปได้เลยครับโดยรวมรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสภาพนี้ราคานี้นะครับสีขาวอวบอ้วนน่าใช้กว้างขวางนั่งสบายดูแลก็ง่ายนะครับรุ่นนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับราคาแสนต้นนะครับได้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับนี่เลยครับเบาะหลังพับได้นะครับมีพื้นที่ใส่ของนะครับกว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไรเยอะเลยรุ่นนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับภายในสวยๆนี่เลยครับงามมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานพิจารณาโทรสอบถามอยู่ใกล้นะครับมีนบุรีมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับรถคัดเช็คเรียบร้อยเก็บงานมาให้สำหรับสมาชิกที่ชอบนะครับโทรเจรจาได้เลยนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับรถอยู่มีนบุรีรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับกุญแจรีโมทนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถสวยครับสภาพนี้ราคานี้นะครับนี่เลยครับงามๆเลยครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับเครื่อง 1,600 แฮชแบ็ก5ประตูโดยรวมสวยสภาพงามจัดเลยครับเช็คและคัดมาอย่างดีนะครับสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับคู่มืออยู่ครบครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับโทรเจรจานะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับเราคัดรถสวยเช็ครถอย่างมีคุณภาพนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องปวดหัวว่าจะ ไปซ่อมอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่เลยครับช่วงล่างไม่มีดังครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกสนใจนะครับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับขาวๆอวบๆแบบนี้นะครับชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับถูกใจนะครับเน้นเลยครับว่าให้โทรเจรจานะครับมาทดลองขับได้เลยนะครับอยู่มีนบุรี พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนรับประกันการโอนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับในราคา 109,000 บาทนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรุ่นนี้อะไรเยอะนะครับแล้วก็กว้างด้วยครับแถว2ก็ยิ่งกว้างนั่งสบายมากๆเลยนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเน้นโทรเจรจานะครับขอรูปขอคลิปขอได้หมดครับรถคัดเช็คเรียบร้อยเอกสารครบพร้อมโอนมีประกันชั้น3อยู่ให้ด้วยนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับฝากไว้เลยครับสีขาวขาวมุกนะครับอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะครับงามครับ